สวัสดีค่ะ
น้องหนึ่ง เว็บพี่ต้องมีคุกกี้ไหม พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลบังคับใช้แล้ว
ค่ะ เดี๋ยวตรวจสอบให้นะคะ
จ้ะ ถ้ายังไงรีบหน่อยนะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขั้นตอนการเตรียมเว็บไซต์สำหรับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หนึ่ง ตรวจสอบว่ามีเว็บไซต์ไหนบ้างที่เราดูแล และตรวจสอบ field มีการเรียกเก็บข้อมูลส่วนบุคคล
สอง ประกาศ Privacy Policy บนเว็บไซต์ สาม ประกาศ Cookie Policy บนเว็บไซต์
สี่ ออกแบบและจัดทำ Cookie Banner ห้า ทำการขอ consent ผู้เยี่ยมชมเว็บไซต์ และข้อสุดท้าย อย่าลืมแต่งตั้ง ดี พี โอ นะคะ ทั้งนี้การแต่งตั้ง ดี พี โอ มีรายละเอียดอยู่ในพรบค่ะ หลาย ๆ ท่านอาจจะใช้เว็บสำเร็จรูปจากต่างประเทศในการทำเว็บไซต์ ซึ่งมีเพียงนโยบายคุกกี้และ cookie banner มาให้ แต่ยังขาดนโยบายส่วนบุคคลหรือ Privacy Policy นะคะ Netka NDPP มี Cookie Banner นโยบายคุกกี้ นโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ครบถ้วนถูกต้อง พร้อมใช้งาน อย่าลืมนะคะ เว็บไซต์ต้องมี Cookie Banner นโยบายคุกกี้ นโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล Netka NDPP ของมันต้องมี